สวัสดีครับผมช่างพันธุ์นะครับจากร้านมหาศรีอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้นะครับ ช่างพันธุ์ทำการทดสอบนะครับทำการประกอบเครื่องไดนาโมปั่นไฟนะครับ เป็นระบบต่อตรงเข้ากับจอยนะครับเข้ากับต่อตรงจากจอยเข้าคูโบต้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ 10 กิโลวัตต์นะครับซึ่งช่างพันธุ์เพิ่งประกอบเสร็จก็เลยทำการทดลองเครื่องนะครับ พี่น้องครับ ความดีของเครื่องปั่นไฟที่เป็นระบบต่อตรงนี้นะครับเนี่ยดูนะครับเป็นระบบย้อนต่อตรงนะฮะ กำลังที่มาจากเครื่องยนต์เนี่ยวิ่งเข้าที่ไดนาโมตรงๆนะครับโดยไม่ผ่านที่นี่ไม่ผ่านการทด ไม่ผ่านการทดที่นี่และสายพานนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังแรงเครื่องมันจะมาแบบตรงๆนะครับไม่สูญเสียพลังงานนะครับทีนี้ช่างพันธุ์มาชนเข้ากับไดนาโมยี่ห้อนะครับ คาวาม่านะครับคาวาม่านะครับตัวนี้10กิโลวัตต์นะครับ 45.5 แอมป์นะครับ 50 โวลต์นะครับ220 โวลต์นะครับเป็น1เฟสนะครับ220 โวลต์ความดีของได คาวาม่าดูไงยังไงบ้างครับดูนะครับ เป็นขดลวดทองแดง เป็นขดลวดทองแดง100%นะครับสองนะครับมันมีกล่องไฟตู้ไฟนะครับ จะบอกนะครับแอมป์บอกเลิศบอกโวลต์ด้วยนะครับ สถานะการทำงานเป็นไฟสีเขียวไฟสีแดงที่ off นะครับแต่ตัวนี้นะครับเป็นได ไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นแปรงถ่านนะครับ นะดูนะครับช่างพันตอนนี้ช่างพัน ทำการสตาร์ทเครื่องและลองเครื่องโดย นะครับการขับมอเตอร์นะครับ5แรงนะครับขับมอเตอร์5แรงนะครับ มันจะกินกระแสอยู่ที่นะครับมาดูแอมนะดูแอมนะมันกินกระแสตอนนี้5แรงนะครับ ประมาณ 13 แอมป์ครับกินกระแสอยู่ที่ 13 แอมป์ 13.8 แอมป์นะ กินกระแสอยู่ที่ 13.8 แอมป์ไป5แรงนะครับ ก็คือมอเตอร์ ปั๊มหอยโข่ง2ตัวนั่นเองนะครับปั๊มเป็นปั๊มหอยโข่ง1ตัวแล้วก็มอเตอร์1ตัวนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์3แรงนะครับมอเตอร์3แรงสเปครอบมันอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับมีมอเตอร์3แรงนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็น ไดนะครับเป็นไดปั๊มหอยโข่งนะครับปั๊มหอยโข่งที่บางคนเขาเรียกปั๊มหอยโข่งตัวนี้2แรงนะครับ ดูดจ่ายน้ำนะครับดูดน้ำจ่ายน้ำโดยลองเครื่องให้เห็นชัดเจนนะครับเท่ากับว่าทั้งไดและมอเตอร์2ลูกนี้เท่ากับว่า มีกำลังไฟอยู่ที่5แรงนะครับ5แรงนะครับ ไฟ5แรงเพราะฉะนั้นนะครับดูนะความเสียงเครื่องนะครับ ก็อาจจะหนักนิดนึงนะครับซึ่งเนื่องด้วยว่าตัวนี้ เป็นเครื่องคูโบต้า9แรงนะครับเป็นคูโบต้า9แรง54แรงจะวิ่งอยู่นี่เลยนะครับพี่น้องครับแต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับไม่มีผลอะไรด้วยไม่เป็นไรด้วยนะครับไม่มีผลและไม่มีปัญหาอะไรด้วยลองช่างพันลองอยู่พักหนึ่งนะครับประมาณ10-20 นาทีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามีผลนะครับไม่ต้องรอให้โหลดมากกว่านี้นะครับพี่น้องครับใครใช้ไม่ได้แล้วมอเตอร์ไม่หมุนอยู่แล้วนะครับแล้วมีปัญหาเบรกเกอร์ทริปอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ เดินเสมอเดินเปี้ยเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับช่างพันเซ็ตไว้ในราคาที่ 48,000 บาทนะครับ 48,000 บาทพร้อมส่งฟรีนะครับท่านใดสนใจทักเข้ามาหานะครับช่างพันยินดีบริการส่งให้ถึงที่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ